เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ เกิดเหตุ สะเทือนขวัญนะครับของพี่น้อง ชาวหาดใหญ่แล้วก็ทั่วประเทศที่ทราบข่าวก็คือลูกฆ่าพ่อ นะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนค่ำของวันจันทร์นะครับ โดย รับแจ้งว่าเบื้องต้นก็คือนายพิษกุลดำรงวิวัฒน์ นะครับถูกยิงเสียชีวิตลูกก็ใจร้อนพ่อก็ใจร้อน นะครับ จนวันเกิดเหตุเนี่ยก็มีปากเสียงกันอีก นะครับ จนลูกชายเนี่ยใช้อาวุธปืนขนาด.45นะครับออโตเมติก ซึ่งยึดมาได้แล้ว ยิงพ่อเสียชีวิตนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดระหว่างพ่อกับลูก นะ ลูกฆ่าบุพการีอันนี้ไม่ดีนะครับ
บังเอิญว่าภรรยา เขาเนี่ยเป็นคนที่อำเภอท่าศาลานะครับอยู่บาง
เราเป็นคนยิงเอง
ยิงเองครับ
ทะเลาะเรื่องอะไรกัน
เรื่องประตู
ประตู
บ้าน
แล้วยิงไปทั้งหมดกี่นัด
ไม่ได้
แล้วปืนนี่ปืนใครก็บอกเนี้ยปืนเราอ่ะ
ปืน ผมก็หาซื้อมา
ซื้อมามีทะเบียนไหม
ก็เมื่อก่อนมันมีแต่ว่ามันขาดมันเปลี่ยนมือมั้ง
ซื้อมาเท่าไหร่ปืนกระบอกนี้
นานแล้วผมจำไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่ามันหลาย
แล้วพกติดตัวตลอดเลยไหมปืนเนี่ย
ไม่ มันวางไว้ที่บ้านตลอดมากกว่า
วางไว้ที่บ้าน
แทบไม่ได้จับไม่ได้ดูมาเลย
แล้วเมื่อวานเถียงกับพ่อเรื่องอะไร
ก็เรียกประตู
เรื่องประตูแล้วทำไมต้องยิงเลยอ่ะเถียงเรื่องประตู
ไม่ใช่
ฮะ
คือ ประตู ล็อกเด็กกับผู้หญิงไว้ข้างบน
อืม
ไม่ให้ออก
ไม่ให้ออก
แกไปไหนไม่รู้ผมกลับมาจากทำงาน
อืม
ผมตัดประตูงัดประตูแกมาถึงโกรธ
อ่า
มีปากเสียงกัน
แล้วเราก็ยิง
พอผมย้อนว่ามึงก็นู่นก้าวไปเอามีดพร้ามาจากฟันผม
อืม
ก็ผมบอกแล้วว่าอย่าทำกลับก็ไปกลับไปนอนนะอย่าทำเด็ดขาดผมบอกอย่างนั้น
อืม
แต่ยังกระโจนขึ้นมา
เหรอ แล้วหลังจากยิงเสร็จเราหนีไปไหน
ผมไม่ได้หนีไปไหนนะผมแค่ออกไปเฉยๆไปตั้งหลัก
ตั้งหลักที่ไหน
ก้าวบนถนน
เมื่อคืนไปนอนที่ไหน เอาแบบจริงๆใกล้บ้านรีสอร์ทชื่ออะไร
เมื่อคืนก็ไปนอนใกล้บ้าน อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไร
69
ใช่
หลังจากนอนรีสอร์ทแล้วมาไงมาถึงนี่จะหนีไปไหนต่อ
ไม่ผมไม่ได้หนีไปไหนแต่ว่า เปลี่ยนบอกว่าจะกลับมานครใช่ไหมแล้วผมก็แค่เอาเล่มทะเบียนมาส่งให้เขาแค่นั้นแล้วผมก็จะไปต่อ
จะไปไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ ผมไม่มีจุดหมายปลายทาง
แล้วมีตังค์อยู่เท่าไหร่ถึงจะเดินทางไปขนาดนี้ได้
ก็มีนะ ติดตัวอยู่
แล้วเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวที่ใส่ยิงเมื่อวานไหม
ใช่
แล้วกางเกงอ่ะ
กางเกงเหมือนกันเนี่ยชุดเดิม
เกงตัวนี้เลยนะ
ชุดเดิมหมด
ชุดเดิม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืมโอเคนะ
ครับอันนี้ พี่เสรี นิดนึงนะ
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นหมายจับของศาลจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ออกมาเพื่อให้จับเสรีกุลดำรงวิวัฒน์นะครับยืนยันว่าเป็นหมายจับเรานะ
ครับผมครับ ครับผม
ครับโดยกล่าวว่าฆ่าผู้บุพการีนะ
ครับผม
ผู้บุพการีหมายถึงว่าพ่อของเสรีกุลดำรงวิวัฒน์เองนะ
ครับผมเข้าใจครับ
นี่ผมผู้กำกับสืบสวนจังหวัด สงขลานะผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสงขลานะครับ
ครับผม
เรานี่ต้องหาว่าตามหมายจับนี้ก็คือ ฆ่าผู้บุพการีนะครับมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ครับผม ครับ ก็หาว่าครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะและพกพาอาวุธปืน
ครับผม
ไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยในชั้นที่ตำรวจจับกุมวันนี้
ครับผม
จะให้การรับสาภาพไหมครับ
สารภาพ
ให้การรับสาภาพมีตำรวจคนไหน
เรื่อง
มาบังคับข่มขืนใจให้รับไหม
ไม่ มีครับ
ครับรับสาภาพด้วยความสมัครใจนะด้วยความสมัครใจ
ได้ครับ พูดกี่ครั้งผมก็ต้องทำอย่างนั้น
ในตรงนั้นครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าผมบอกว่ามีคนนั้นคนนี้ผมก็ต้องชี้
มีคนนั้นคนนี้ทั้งทีแล้วก็ปืนนี้เป็นอาวุธปืนกระบอกที่ใช้ยิงพ่อ
แต่มันไม่มี ครับผม
ยิงพ่อในวันเกิดเหตุจริงนะ
ครับผม
แล้วก็เครื่องกระสุนอาวุธปืนนี้ยึดได้ที่เรานะ
ครับผม
ในการ ถูกจับกุมวันนี้มีอะไรที่จะบอกไม่มีอะไรที่ว่าไม่ตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมมีบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความชอบธรรมตามกฎหมายหมดนะครับ
ครับผมครับผม
ยืนยันว่าเรานี่ชื่อ เสรีกุลดำรงวิวัฒน์
ครับผม
นะใช้อาวุธปืนกระบอกเนี้ยยิงพ่อของตัวเองนะพ่อนี่คือเป็นพ่อแท้ๆเลยไหมครับ
ครับผม พ่อแท้ๆเลย
พ่อแท้ๆนะครับ
ครับผม
นะครับครับ